คันนี้จะใส่ประมาณแค่2 ตัน
ถอยกันสองไหลบางเบียด
2 ตัน 2 เพราะว่าทุเรียนหมดก่อนครับ
บน
เพลาลอยใส่ล้อแม็ก นี่โอ้โหล้อแม็ก เท่เลย
ไล่บนได้ดูดิอ่ะ
ทุเรียนครับทุเรียน ใส่ลูกสวยๆทุเรียนตอนนี้แพงมากครับกิโลละ809เลย2 ตันกว่าๆนะครับ คันนู้นกำลังจะเดินทาง3 ตันหน่อยๆ เป็นรถทอยนะครับคือเขาวิ่งใกล้ๆนะฮะ ออกแล้วครับคันนู้น คันนี้ก็อีกสักพักก็จะออกแล้วครับเพราะว่า ทุเรียนหมดก่อนครับ นี่โอ้โห รุ่นใหม่ครับคันนี้ ยังป้ายแดงอยู่นะฮะ โอ้โห บึกบึนมากคันนี้ใช้พอลอย TCPY แล้วก็ใช้ล้อแม็กด้วย ทุเรียนหมดแล้วครับก็ดับให้ดี เรียงให้ดีแล้วก็เดี๋ยวออกตัวได้ ใกล้เสร็จแล้วครับ อยู่ในสวนกลัวร้อนไม่ได้ครับ <laughs> แต่ผมมากลัว ไม่ไหวร้อนมากเลย วันนี้ ต้องบอกว่าร้อนมากนะครับ อยู่ในสวนทุเรียน มาถ่ายคลิปสวนทุเรียน ร้อนจริงๆเลย ขึ้นทุเรียนกันครับนี่ฮะ
อ๋อมีแค่นี้ไหมเหรอ
เดี๋ยววันนี้จะมีคลิปรีวิว เกี่ยวกับรถบรรทุกรถคอกให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะก็คือจะรีวิวช่วงล่างให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะในแต่ละคันนะ เขา มีการปรับแต่งอย่างไรนะครับ ส่วนคันนี้ก็ย้อนกลับไปดูคลิปหน้าได้ครับนะฮะคลิปก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับผมรีวิวให้ดูแล้วนะครับ มีคันไหนที่สามารถรีวิวใต้ท้องได้ก็จะรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันเนาะคันนู้นก็เดี๋ยวจะรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับคันนู้นเพลาลอยช่างนบครับ ก็คันข้างหน้านุ่นวีโก้ก็เพลาลอยช่างบอของใหญ่นะครับ โอ้โห สุดยอด เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนะฮะเดี๋ยวก็จะออกตัวแล้ว2 ตันกว่าๆ
ลำแค่นี้
เอา ตะข่ายคลุมให้เรียบร้อยนะครับ โหร้อนมากต้องบอกว่าร้อนมากๆร้อนสุดยอด วันนี้รถคอกก็อยู่ในสวนกัน หลายคันฮะ งานทอยทุเรียน อ้าวถอยเลยถอยเลย รีโวครับ เพลาลอยช่างนกของใหญ่ คันนี้ครับ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะก็ฝากติดตามช่องสุนทรสิทธิศักดิ์ด้วยนะครับ รีวิวใต้ท้องให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะว่าเขาปรับแต่งช่วงล่างกันอย่างไรนะฮะ คันนี้ก็จะออกตัวแล้วครับเดี๋ยวจะพาไปดูใต้ท้องอีกรอบหนึ่ง ให้ดูใต้ท้องนิดนึง นี่ครับคันนี้ใช้โช้คคู่เดียวนะครับ แหนบก็น่าจะประมาณ12 มิลนะครับ 7-8 แผ่น ยังเหลือช่วงเด้งอีกเยอะครับ เพราะว่ารถใส่น้อยนะครับ เป็นเพลาลอย TC ใส่ล้อแม็ก ก็บรรทุกได้ครับ นี่ฮะ ทรงยังอยู่อีกสูงมาก พูดง่ายๆ4 ตันกว่าจัดได้สบายๆ <laughs> ครับสวัสดีจ้า
กลับไปเลยเปียวรออยู่กันน่ะจะให้ไปตรงไหนถามมันก่อนนะ
นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ด้วยหรือยังไงน่ะนะ
คันนี้ก็จะออกตัวไปส่งที่ลงแล้วครับ มาตัดทุเรียนกันในสวน โอเคโหเสียงวีดเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆครับ